สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่ไปแบก rank คนในแชทโลกนะครับผมมาดูว่าจะเป็นยังไง คลิปนี้ผมก็เล่นตัวละครผู้หญิงนะครับผม เห็นแบบคนดูหลายคนขอมาก็จัดให้แล้วนะคลิปนี้ แล้วก็ผมก็เปลี่ยน skin ปืนมาที่เรียบร้อยแล้วนะเปลี่ยนหมดทุก skin เลยนะมาดูว่าจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นใจผมด้วยนะครับผมแล้วรับชมคลิปกันเลย เพจซุปเปอร์ไก่ Shop ขาย ไอ ดี รับซื้อขายรหัส FREEFIRE และ อาร์ โอ วี ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาท ทางเพจรับซื้อขายรหัสแบบไม่อั้นทุกรูปแบบ และยังมีเว็บอีกด้วยนะครับผม สามารถกดซื้อรหัสแล้วได้รับทันที ระบบจะส่งรหัสให้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องรอใครมาตอบแบบสะดวกสุดๆสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการซื้อรหัสดีๆไปเล่นนะครับผม ทักไปทางเพจได้เลยนะ คำเตือนเพจจริงต้องมีผู้ติดตามหนึ่งแสนคนขึ้นไป ผมเจอแล้วผมจะเอาตัวนี้นะ ผมมีลูกซองพกกระบอกเดียวอ่ะ คนอยู่ข้างหน้าผมตัวหนึ่งนะ นี่ไง นี่ไงแดงๆพันยาแป๊บ เขาน่าจะหนีแล้วนะอีกคนอ่ะ อ้าวเพื่อนโดน เดี๋ยวดีดไปหาเพื่อนก่อนนะ อีกคนนึง ร่วง
Double kill.
ตอนแรกผมนึกว่าเขาอยู่ด้านล่าง ดีนะ ผมหันมามองก่อน เฮ้ย ทำไมลูกกระสุนสลิงมันเยอะจังวะ เกมไหนผมอยากเจอเดี๋ยวไม่เจอนะ แต่เกมไหนที่แบบไม่อยากเจอดันเจอ จะเล่น เอ็ม พี สี่สิบ ดีกว่า มีคนนะครับผมด้านบนนี้ ผมเจอแล้วเมื่อกี้แวบๆ ถ้าใครมองทันนะ เห็นนิดเดียวเอง นี่ไงหน้าเราเลย ร่วง พันยาแป๊บเดี๋ยวเพื่อนเข้ามา นี่ไงเพื่อนเขาอยู่ด้านล่าง โหด้านล่างนัวกันจัดเลย ลาดได้ไหมเนี่ย ร่วงหนึ่ง โอ้โห ยิงไม่ได้ว่ะทุกคน เขาเจ็บจัดอะนี่ไงล่ะ ผมได้คิวเว้ย อีกคนอยู่หลังไอ้วอนะ ไอ้วอทอง อ๋อ ยิงไม่ได้นะทุกคน อุ้ย มาเด้ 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 ร่วง เรียบร้อย easy จัด ด้านล่างสามคน มีคนอยู่ด้านบนหมดทุกคน มาไหมอะน้อง เขามาใหม่วะเนี่ย เหมือนเขาจะลงมาเอาผมนะแต่ผมรู้ทันไง ด้านล่างตัวหนึ่งนะครับผม อุ้ย เขาจะมาเอาผมไหมเนี่ย ตกใจเพื่อน มาแล้วทุกคน เขามาแล้วไง สองคนด้วย สวยแล้วเพื่อนผมมาด้วยไงประเด็นอะ ต้องยิงโดนว่ะทุกคน อยู่ด้านล่าง ร่วงหนึ่ง เอ็ม พี วะเอ้ยไม่ใช่ เอ็ม พี ลูกซอง
พบศัตรูแล้ว
ผู้สลับกัน
พบศัตรูแล้ว
ได้เลยน้องชาย อย่าพี่เอาเองตัวเนี้ย เข้ามากระดักระเบิดนะ อยู่กับเพื่อนมีชิบหาย ร่วง ชุบเพื่อนได้นะน้อง
ไปตรงนั้น ขอบคุณนะ
สกาสามหมดทุกคน โหโคตรดีเลยว่ะ ของอย่างดี ด้านล่างมีคนยิงกับเราทุกคน
skill cooldown อยู่
ผมดีดมาเจอเฉยเลย อะไรครับเนี่ย เอ้า ยิงไม่โดน เอ้า จะล่วงนะ ล่วงนะครับผม เพื่อนมาละ ช่วยพี่ด้วยน้อง เรียบร้อยล่วงสอง อะไรลูกซองผมยิงอย่างกังอ่ะลูกซองยิงไม่โดนเลยอ่ะ มันลั่นช้าไปหรือเปล่าวะปกติแบบเล่นลั่นสองไง เรามาเล่นในตัวนี้แบบมันวางตำแหน่งไม่ถูกอ่ะ จับจังหวะไม่ถูก เฮ้ยมีคนลงมาใหม่ ร่วง เดี๋ยวไปตัวนั้นกันทุกคนเขาโหดมาละ ร่วง โอ้โหเยอะป่ะ ต้องค่อยๆเล่นนะ ทุกคนถ้ามันมีเสียงรบกวนผมก็ขอโทษด้วยนะผมนั่งเล่นอยู่นอกบ้านนะไม่ได้ไปเล่นในห้อง ตรงนี้สองคนนะทุกคน เว้ยดีนะไม่เข้าหัวผม ขึ้นบนดีกว่า ใจเย็นน้องชาย
ไปตรงนั้น
โคตรเจ็บ ดาวนะตัวเนี้ย อุ้ยไม่โดนได้ไงเนี่ย ดาวนั่ง คนอย่างเยอะเลยอ่ะผมเสียดายว่ะระเบิดนัดแรกไม่โดนถ้าโดนผมได้สองนั่นน่ะ ถ้าโดนนี่ได้สองจริงเลยเมื่อกี้ วงมาปะ อุ้ยอย่าอย่าอย่าน้องอย่า ด้านบนมีตัวหนึ่งนะ เล่นใจเย็นนะครับผม เหมือนเขาจะวิ่งออกซ้ายนะครับ นั่นไงโดนไปเม็ดนึง โดนไปสอง แล้วผมปามั่วจัดจังหวะนี้ต้องโดนตั้งนัดอ่ะล่วงหนึ่ง ไม่โดนได้ไงวะ อุ้ยดาวชิบหาย โอ้โหพลาดจัดเลย โอ้โหทุกคนผมพลาดจัดอ่ะเพื่อนชุบได้ไหมเนี่ย ชุบไม่ได้ด้วย จบจัดเลยว่ะทุกคน ถ้าผมไม่ได้เกิดก็ไปรอเกมสองนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันเกมสองเลย โอเคผมเมื่อกี้แบบไม่รอดอยู่ดีนะ เพื่อนก็เข้าวงไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันเกมสองนะครับผม เมื่อกี้ผมพลาดเองแหละ ด้านบนเขาไม่รู้ไงมันมี ถ้าแบบบนเขาไม่มีผมน่าจะเก็บตัวบ้านเขียวได้นะ เดี๋ยวไปเจอเกมสองเลยนะครับผม เฮ้ยมีคน ขอบวงมีคนเฉยเลย เขาวิ่งเข้าไปด้านในนะ วิซ้ายมือผมก็มีทุกคน เขาไม่เห็นผมเว้ย มึนจัดเลยตัวนี้ ลองสอง
Double kill.
เพื่อนเขาอยู่ตรงนู้นนะ ร่วง อุ้ยปืนยิงโคตรแรงเลยวะ เวอร์จัด
Triple kill.
เยี่ยมเลย
ทิปมันคิวเฉย เดี๋ยวฟาร์มของก่อน ผมเล่น เอ็ม พี สี่สิบ แล้วกันนะครับผมเกมนี้
เยี่ยมเลย
ของดีจัด ได้ยินเสียงเท้าทุกคน บนหัวเราเลยนี่หว่า ร่วงนั่ง
Quadra kill.
เยี่ยมเลย
มีคนมาอีกนะครับทุกคน เฮ้ย วิ่งลงมาทำไมเนี่ย โอ้โห ฝั่งนู้นยิงกัน ร่วง โดนลัดเหรอ ผมโดนลัดนะเนี่ย ร่วง
Dominating. Unstoppable.
เฮ้ยหกคิวอ่ะทุกคน คิวโคตรเยอะ ไม่มีเครื่องดีดด้วยวะ เข้าวงไงก่อน ไม่มีรถเยอะ สวยครับอย่างนี้ easy หน้าเรามีคน โหฝั่งนี้เขายิงกันว่ะ ฉีกหน่อย ขอฉีกก่อนนะ ใจเย็นนะ ขออนุญาตเข้าวงก่อนอย่าเพิ่งยิงผมนะ มีคน ร่วง เรียบร้อย เฮ้ย เยอะนั่นน่ะสวยเพื่อน เหลือคนสิบแปดคนวะสิบเจ็ดคนละเดี๋ยวผมเปิดโดรนเช็คก่อน เจอแล้วทุกคน กูเยอะเลยตรงนี้ ชิบหายเปิดไม่ดาวว่ะ ร่วง
Killing spree.
มีตัวดีดมาด้วย ร่วง
Killing spree.
โอ้โหคนโคตรเยอะเลยทุกคน ร่วงอุ้ยยิงโคตรแรงในปืนนี้
Killing spree.
ในบ้านมี อุ้ย โคตรเวอร์ เอาจัดแล้ววะ ผมมาจัดอะ มีคนอยู่กับเพื่อนนะ ไอ้วอลเหลือง ใจเย็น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  เขาจะตายทุกคน ตาย อยู่ในเมืองนะ บนเขาก็มีวะ เรียบร้อย มันวิ่งช้าๆยังไงไม่รู้อ่ะไม่ไม่นี่เลยอ่ะผมแบบ ไม่ค่อยชินเลยอ่ะ
เยี่ยมเลย
วิ่งช้าจัดเลยดูดิ ตัวท้ายป่ะทุกคน อ้าวเสียชีวิตโถเอ้ย บวกเท่าไหร่เนี่ยสามสิบเก้า
I don't plan on dying anytime soon.
บวกเยอะอยู่นะ โอเคผมถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย เล่นสองเกมที่หนึ่งเกมหนึ่ง คิวแบบหาได้ยากจัดอะคิวอะ